สวัสดีค่ะ สายบรรทุกไม่ควรพลาดคลิปนี้เลยนะคะ บีมาจัดโปรโมชั่นดีๆให้ลูกค้าค่ะ คันนี้นะคะใช้เงินออกรถเพียง สามพันเก้าร้อย บาท ฟังไม่ผิดค่ะลูกค้า สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ติดตั้งอุปกรณ์ให้ครบแบบนี้พร้อมวิ่งงานได้เลยค่ะ อยากรู้ว่าบีติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมให้กับลูกค้าอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ วันนี้นะคะบีจะมารีวิวรถคันนี้ให้ดูเลยค่ะว่า สามพันเก้าร้อย บาทนั้นคุ้มขนาดไหน เดี๋ยวตามมาดูกันนะคะ คันนี้นะคะ ติดคอกเสริมเลสพร้อมล้อแม็กคู่หน้าขอบ สิบแปด ล้อหลังเป็นล้อบรรทุกขอบ สิบห้า นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกลายล้อได้ค่ะ ด้านหน้ามีแถมไฟตัดหมอก แล้วก็พร้อมกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ ส่วนด้านท้ายก็จะมีเป็นกันชนท้ายตัวยูไทเทเนียมนะคะ โปรโมชั่นแบบนี้นะคะ มาให้พร้อมแหนบและโช้คด้วยนะคะ คุ้มมากค่ะลูกค้า อยากจะบอกว่าลูกค้าที่ยังลังเลหรือยังมองหาโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลังเลค่ะ ทักหา เซลบี ได้เลยค่ะ จัดให้ตามใจลูกค้าพร้อมจัดส่งให้ครบนะคะ สนใจนะคะ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ เจ็ด เจ็ด แปด สาม เก้า หรือเข้าทักมาทาง Facebook หรือแฟนเพจก็ได้นะคะ เซลบี คนนี้ยินดีให้บริการค่ะ ขอบคุณค่ะ